ตำรวจปคบลุยกวาดล้างคลินิกผิดกฎหมายย่านปริมณฑลจับหมอปลอมลักลอบให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปและฉีดหน้าเสริมความงามเผยผู้ต้องหาบางรายจบแค่มัธยมต้นพลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพแถลงผลจับกุมหมอปลอมจำนวน 6 รายลักลอบเปิดคลินิกผิดกฎหมายย่านปริมณฑลโดยให้บริการตรวจรักษาให้ประชาชนทั้งในรูปแบบรักษาโรคทั่วไปและฉีดหน้าเสริมความงามซึ่งบางรายมีการโฆษณาในสื่อออนไลน์เชิญชวนประชาชนมารักษา จึงระดมกำลังกวาดล้างจับกุมดังกล่าวพลตำรวจตรีวิทยาฝากเตือนประชาชนว่าก่อนเข้ารับการรักษาในสถานเสริมความงามควรตรวจสอบว่ามีใบอนุญาตหรือไม่จากนั้นให้ตรวจสอบแพทย์ที่ทำการรักษาว่าเป็นแพทย์จริงหรือไม่อย่าเห็นแก่ราคาถูกเกินจริงเพราะจะส่งผลอันตรายแก่ร่างกาย
การตรวจค้นทั้งสิ้นทั้งหมด 5 จุดในเขตพื้นที่จังหวัด นนทบุรี และปทุมธานี นะครับ ซึ่งเราก็ได้พบคลินิกเถื่อนทั้ง 5 จุด แล้วก็พบ ผู้ให้บริการทางการแพทย์ ซึ่งเป็น ศัพท์ง่ายๆคือเป็นหมอเก๊นะครับ ไม่ได้รับใบประกอบวิชาชีพทางวิชาชีพเวชกรรม นะครับ
เราได้รับเรื่องร้องเรียนจากทั้งสสจนนท์ทั้งสสจปทุมนะครับ ว่ามีคลินิกที่ ลักลอบเปิด ทั้งที่ไม่รับอนุญาตให้ดำเนินกิจการ ไม่ได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการ แล้วก็หมอที่ทำการรักษาผู้ที่ทำการรักษาในคลินิกเนี่ยไม่ใช่หมอนะครับ ก็นำมาซึ่งแล้วก็มีทั้งรักษาโรคทั่วไปโฆษณาทำศัลยกรรมฉีดฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกซ์นะครับทางสื่อออนไลน์ ซึ่งก็นำมาซึ่งภารกิจครั้งนี้นะครับจับผู้ต้องหาได้ 6 คนนะครับของกลางจำนวนหนึ่งนะครับ ก็คลินิกแรกนะครับ ก็เข้าย่านตลาดไทนะครับคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ก็เป็น เข้าเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมนะครับ เข้าตรวจค้นจับกุมนะครับ ก็เป็นคลินิกรักษาโรคทั่วไปนะครับ หมอที่จับกุมนะครับ นางสาว สุภัตรานะครับ สุภักจิรานะครับขอสงวนนามสกุลนะครับ จบม.6 แล้วก็เรียนผู้ช่วยพยาบาลนะครับ ไม่ได้เป็นหมอนะครับ ก็จับขณะที่กำลังทำการรักษาผู้รับบริการเลยนะครับพร้อมของกลางเป็นยา2รายการนะครับ ก็มีการแจ้งข้อหาว่าประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่รับอนุญาตนะครับเพราะตัวเขาไม่ใช่หมอนะครับ
ฝากเตือนทางพี่น้องประชาชนนะครับว่าก่อนจะเข้ารับบริการนะครับในส่วนของสถานพยาบาล ไม่ว่าจะถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็แล้วแต่ต้องกล้าถามนะครับ ต้องกล้าถามกับผู้ประกอบวิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบคนที่ให้บริการเรานะครับลิงก์กับแพทยสภาว่าเป็นหมอจริงหรือไม่ ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ใช้กับเราต้องถามเขาว่ามันผ่านอย.หรือไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ เพราะสิ่งเหล่านี้จะเข้าสู่ร่างกายของเรานะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์เตือนภัยนะครับ กับพี่น้องประชาชน การรักสวยรักงามนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ต้องมีข้อมูลที่ถูกต้องก่อนเข้ารับบริการครับขอบคุณครับ